คุณปรีชาต่อครับสวัสดีครับคุณปรีชา
ครับผม
เชิญครับเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ผมเป็นหนี้ของบริษัทมิตรแท้อีสานนะครับผมยืมเงินเขามา 40,000
อืม อืม
แล้วตอนนี้ก็จะโยกให้ไป อยู่บริษัทอื่นนะครับคือ ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าจะขายฝากนะครับเอาไปขายฝาก มันผมอยากรู้ว่าขายฝากนี่มันจะอันตรายหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
คุณปรีชา ดูสัญญานิดนึงนะ คุณเป็นหนี้กับบริษัท กอไก่นะสมมุตินะ
ครับครับผม
คุณได้จดจำนองประกันที่ดินเป็นประกันหนี้ไหม
ไปจดอยู่กรมที่ดินอยู่ครับ
จดจำนองใช่ไหมฮะหรือขายฝาก
จดจำนองครับ
จดจำนองทีนี้บริษัทกอไก่เขาบอกเขาจะขายหนี้คุณให้กับบริษัทขอไข่อย่างนี้ถูกต้องไหม
ครับผม
คุณก็เลยอยากจะรู้ว่ามันน่ากลัวมันอะไรยังไงไหมเชิญนะทนาย
คิดว่าทำได้หรือไม่ได้
ครับ
อ่าอ่า
ใช่ไหมครับ
อธิบายตรงนี้นะ
กรณีที่อธิบายฟังว่านะครับ เจ้าหนี้นะครับสามารถขายหนี้นะครับให้บุคคลอื่น
อืม
นะครับกรณีที่คุณทำสัญญา กู้ยืมเงิน
ครับ
จำนองเนี่ยเขามีสัญญาแน่อย่างเงี้ยเขาสามารถที่จะโอนสิทธิ์เขาเรียกโอนสิทธิ์นะครับอย่างเช่นสถาบัน
อืม เออ
ครับ
การเงินก็เช่นเดียวกัน
อืม
กรณีสถาบันการเงินเขาก็จะมีการถือครองได้กี่ปียึดได้
อืม
กี่ปีตามกฎหมาย
ครับ
นะครับเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาถ้าไม่สามารถทวงหนี้ได้ติดตามหนี้ไม่ได้เขาก็สามารถที่จะขายหนี้ให้กับบุคคลอื่นนะครับขายหนี้มา
อืม
บริษัทอื่นอาจจะเข้ามาประมูลหนี้เขาเรียกประมูลหนี้แล้วเขาก็รับ
ครับ
เป็นเจ้าหนี้ต่อไป
อืม
ไอ้ตรงนี้ทำได้ครับนะครับก็
อื ม
ปกติก็ทำแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะโอนหนี้จากเราเป็นลูกหนี้ของนายก
ฮะ
ไปเป็นลูกหนี้ของนายขออันนี้สามารถทำได้ครับ
ครับ อ่า
นะครับทำได้ครับ
ไม่ได้มีผลเสียอะไรกับเราใช่ไหม
ไม่ได้มีผลเสียฮะเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ฮะ อ่าอ่าอ่า
นะเราก็ยังเป็นลูกหนี้เหมือนเดิมนะครับ
เออ ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
จะเปลี่ยนเจ้าหนี้สักกี่คนเราก็ยังเป็นลูกหนี้เหมือนเดิม
ครับ
หนี้สินเราก็ข้อบังคับเรื่องเงื่อนไขในสัญญาก็ยังถูก
อืม
บังคับในสัญญาเดิม
ก็โอนไป
ใช่ก็โอนไปครับใช่ครับ
ทุกอย่าง อ๋ออ่ะคุณปรีชาเป็นอย่าง
ครับ
ครับครับ
นี้นะ
เดี๋ยว
ครับ
ถามเห็นนะครับ คือสัญญาของบริษัทเก่าเนี่ยครับของเงินมิตรแท้อีสานเนี่ยครับผมสัญญากันไว้2
ครับ
ปี
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ให้ต้นทั้งต้นทั้งดอกเขามา5 เดือนแล้วครับ มันจะเป็นไรไหมครับ
ก็ถือว่าผิดสัญญาแล้วครับ นะครับถ้าเราไม่ชำระหนี้เดี๋ยวฟังก่อนนะครับไม่ชำระหนี้ตามเงื่อนไขเช่นกรณีสัญญาระบุว่าคุณจะต้องชำระรายเดือนเดือนละ
ครับคือ
อืม
เท่าไหร่เช่นคุณต้องชำระรายเดือนเดือนละ 10,000 บาทอันนี้คุณผิดนัดมา5
อืม
เดือนแล้วถูกต้องไหมครับ
ครับ
อันนี้คือถือว่าผิดนัดผิดสัญญาแล้วเขา
ครับ
อืม
สามารถที่จะทำหนังสือแจ้งบังคับจำนองได้เลย
เดี๋ยวเขาจะมีหนังสือมา
เดี๋ยวเขาจะมีหนังสือมาแจ้งว่าให้คุณไปชำระหนี้คุณไปชำระหนี้เขาก็สามารถยื่นฟ้องบังคับจำนองขายทอดตลาดได้เลย
อ๋อ เอาทรัพย์ที่เราจดจำนองเนี่ยนะ
ครับใช่ครับ
โอ
นะครับเอาทรัพย์ที่กดจำนองเนี่ย
้ ต้อง
ไป
ต้องแก้นะถ้าทรัพย์มีตัวเดียวอืม
คือต้องรีบแก้ ครับครับ
คือเขาจะโยกไปให้เป็นของบริษัทอื่นนะครับได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเขาจะโอนโยกเขาจะโอนเจ้าหนี้เขาจะโอนสิทธิ์ไปให้เจ้าหนี้อื่นมันก็เป็นเรื่องของเจ้าหนี้
อืม อืม
นะครับ
อืม
ส่วนเรามีหน้าที่ในการชำระหนี้
อืม
เราก็ต้องชำระหนี้เราจะอ้างว่าเราไม่ชำระหนี้เพราะเขาโอนสิทธิ์โอนหนี้ไปให้คนอื่นอันนี้อ้างไม่ขึ้นหรอกครับ
ไม่ได้ <laughs> ครับ
นะครับอ้างไม่ขึ้นนะครับ
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นรีบไปดำเนินการนะครับเราเป็นหนี้ก็รีบดำเนินการตามเดิมทุกอย่างตามเงื่อนไขเดิมทุกอย่างนะครับ
ครับ ตามกฎหมายเนี่ย ดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ครับ
คือคุณต้องไปดูในสัญญานะครับผมให้กลับไปดูในสัญญา นะครับเพราะว่าการจำนองเนี่ยฮะการจำนองถ้าเป็นสถาบันการเงินเนี่ยฮะเขาก็จะอยู่ในเขาเรียกว่าเงื่อนไขของประกาศธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับการขึ้นลง
อืม
MRR MLR อะไรต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ไปดูในเงื่อนไขที่คุณทำสัญญาว่าคุณทำสัญญาดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่นะครับถ้าผิดนัดคุณจะต้องเสียดอกเบี้ย ร้อยละเท่าไหร่นะคุณต้องกลับไปดู ในสัญญาฮะเพราะว่ามันจะมีประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยที่สถาบันการเงินเขาสามารถดำเนินการตามนั้นได้นะครับ
อืมดูนะสัญญาตัวสำคัญเชียว
นะครับ ครับ
นะกรณีการคิดดอกเบี้ย
ครับ
ผิดนัดแล้วดอกเบี้ยขึ้นเท่าไหร่ยังไง
ครับ ใช่ครับ
นะหลายคนไม่ค่อยจะได้ติดตาม
ครับ
แล้วมาดูว่ามันก็จะกองในเรื่องของดอกเบี้ยการผิดนัดอะไรตั้งเยอะนะ
ใช่ครับดอกเบี้ยปีนัดจะขึ้นมาสูงมากครับ
อืม
ครับ
ไปติดตามนะฮะในสัญญาเลยนะครับครับ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะรีบแก้นะครับเดี๋ยวเขาบังคับจำนองมันจะลำบากครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี